10ตำรวจตรีนรวิชญ์ไม่ขอต่อสู้คดีศาลนัดพิพากษา 25 เมษายนโดนทั้งหมด 9 ข้อหา เท่าที่ผมมีประสบการณ์ก็คือศาลก็จะพิพากษาจำคุกประมาณ 3 ปีหรือไม่เกิน 2 ปีคุมประพฤติกี่ชั่วโมงก็ว่าไปแล้วก็รอการลงโทษ 2 ปีประมาณนี้ เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง10ตำรวจตรี ชื่ออะไรนรวิชญ์ใช่ไหมนรวิชญ์ใช่ไหมหรือชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ นะตำรวจที่ขับรถชนหมอกระต่ายตายวันนี้อัยการยื่นฟ้องนะพอยื่นฟ้องเสร็จเขาก็รับสารภาพทันทีเลย นะครับรับสารภาพทันทีเลยนะครับนะ10ตำรวจตรีนรวิชญ์ไม่ขอต่อสู้คดีศาลนัดพิพากษา 25 เมษายนนะครับนะครับ โดนทั้งหมด 9 ข้อหาก็คงไม่ต้องไปสนใจมันข้อหาอะไรบ้างนะก็เป็นข้อหาที่เกี่ยวกับ ขับรถผิดกฎจราจรขับรถเร็วไม่ชิดซ้ายไม่หยุดทางม้าลายหวาดเสียว อะไรต่ออะไรทำนองเนี้ยพรบจราจร ซึ่งเป็นข้อหาเล็กๆน้อยๆแต่ข้อหาที่หนักคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับพนักงานอัยการ นะครับวันนี้ก็พาไป ยื่นฟ้องฟ้องปุ๊บก็รับสารภาพ นะครับยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาอัยการก็ขอให้เป็นไงลิฟต์รถจักรยานยนต์ นะขอให้เพิกถอนใบขับขี่หรือพักใบอนุญาต นะ นะก็เป็นไปตามสูตรก็แค่นั้น9ข้อหาก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วนะครับ เมื่อจำเลยให้การรับสารภาพ นะครับและโทษจำคุกขั้นต่ำ ไม่ถึง5ปี นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องสืบพยานก็สามารถพิจารณาพิพากษาได้เลยศาลท่านก็นัดฟังคำพิพากษา นะครับแล้วก็สืบสอบ การสืบสอบคืออะไรก็หมายความว่าจำเลยไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน นะรับสารภาพทันทีให้ความรู้แก่ศาล นะ สำนึกในการกระทำความผิดนะครับ ศาลก็สั่งสืบสอบ พอสืบสอบแล้วจำเลยเป็นข้าราชการตำรวจ นะไม่ได้มีเจตนา นะกระทำไปโดยประมาทความผิดครั้งแรก ได้สำนึกแล้วโดยทั่วไปคดีประเภทนี้ เท่าที่ผมมีประสบการณ์ นะครับก็คือศาลก็จะ พิพากษาจำคุกประมาณ3ปี หรือไม่เกิน2ปี นะคุมประพฤตินะไว้นะครับกี่ชั่วโมงก็ว่าไป แล้วก็รอการลงโทษ2ปี ประมาณนี้ นะส่วนใหญ่ไม่ติดคุกครับนะถ้าเทียบกับคดีที่ผ่านมานะแต่คดีนี้จะติดคุกหรือไม่ก็ แล้วแต่ดุลพินิจของศาลอันนี้ผมเล่าให้ความรู้กับประชาชนว่าเวลาคุณขับรถชนคนตายคุณไม่ต้องหนีแล้วครับ นะพาเขาไปส่งโรงพยาบาลพายืนเฝ้าศพเขา นะสำนึกในการกระทำความผิดรับสารภาพประกันเคลียร์อะไรโดยทั่วไปแล้วก็ไม่ติดคุก นะครับขับรถชนคนตายนี่ไม่ติดคุก ถ้าคุณเคลียร์ถ้าอะไรต่างๆมีประกันบางคนขับรถชนคนแล้วหลบหนีไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าชาติชั่วเร็วทราม ยืนรับสารภาพเรียกปอติ๊กติ้งเรียกรถพยาบาลมาช่วยเขาเผื่อเขาจะรอด นะครับนะไม่ควรนะขับรถชนอะไรเงี้ยต้องช่วยครับ มันไม่ติดคุก นะกฎหมายประเทศไทยไม่ติดคุกนะมันไม่ใช่เหมือนกฎหมายในอเมริกาหรือประเทศอื่น อเมริกาเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องฆาตกรรมแต่เมืองไทยก็มองว่าเรื่องประมาท นะรับสารภาพจ่ายตังค์ ชดใช้ค่าเสียหายก็จบแล้ว นะรอการลงโทษอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ ใครอาจจะชอบใจไม่ชอบใจก็แล้วแต่อันนี้เป็นความจริงเพราะผมเป็นทนายความมา36 ปีมันไม่มีติดคุก เสี่ยเบ้นชนตำรวจกองปราบเนี่ยตายทั้งผัวทั้งเมียแล้วไง นะก็จ่ายไป9 ล้านนะ ก็รับสารภาพแล้วก็ไปบวช ก็รอการลงโทษไม่ติดคุกนะชนคนตายไม่ติดคุก ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับสังคมไทยเรื่องธรรมดา เดินเดินก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ นะเพราะว่าไม่รู้ขี้เมาจะมาจากไหนแล้ววิ่งพุงตูมตายคาที่ไม่ติดคุก นะประเทศไทยก็กฎหมายก็เป็นอย่างนั้น เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยครับถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาแล้วก็เอาเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมมาเล่าให้ฟัง นะใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณ นะแต่ถ้าบอกว่าโอ๊ยกฎหมายมันเบาไปนะคุณต้องไปขับประเทศอื่นมาขับประเทศไทยไม่ได้คือประเทศไทยมันเป็นอย่างเงี้ย ขับรถชนคนตายไม่ติดคุกถ้ามีตังค์จ่าย ชดใช้เยียวยาจบแค่นั้นไม่มีอะไร นะแต่ผมไม่เคยขับรถชนคนนะ ครับไม่เคยนะผมขับรถผมก็ขับช้าๆนะสาเหตุก็คือหนึ่งผมแก่แล้ว หูตาก็ไม่ค่อยดีช้าๆนะครับและ ไม่จำเป็นผมก็ไม่ขับรถ ยกเว้นขับรถจากบ้านมาสำนักงานอะไรเงี้ยนะแต่ไปไหนมาไหนผมก็มีลูกน้องคอยขับรถ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีคนตายก็คงไม่ใช่เกี่ยวกับผมก็เกี่ยวกับลูกน้องผมไปขับรถชนคนตาย นะเพราะผมไม่เอาขับรถเร็วๆนะผมจะแชร์ให้โลกรู้ครับขอบคุณครับ คือผมเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ต้องไปดราม่าดัดจริตโอ้ยบางคนคดีนี้ต้องให้ติดคุกประหารชีวิตขับรถชนคนตายประหารชีวิตป่านนี้นะไม่รู้กี่ศพแล้วถ้าเกิดว่าขับรถชนคนตายนะ แล้วโดนประหารชีวิตนะ ป่านนี้ตัดหัวไปไม่รู้กี่ศพแล้ว ถ้าบอกขับรถชนคนตายแล้วติดคุกนะทุกวันนี้นะ เรือนจำไม่มีที่ขัง เพราะมันขับรถชนคนตายมีทุกวัน คุณไปดูข้อมูลจากบกจรคุณไปดูข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณไปดูข้อมูลจากศูนย์ไอ้พวกนเรนทรตายทุกวัน นะ หลายๆคนมันบอกชีวิตคนนี่มีค่าน้อยกว่าหมาหรือเปล่าเนี่ยบางคนตั้งคำถามชีวิตหมายังมีกฎหมายคุ้มครองชีวิตคนไม่มี ก็ไม่รู้แต่แล้วแต่นะก็เนี่ยก็ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ คุณจะให้เป็นยังไงนะ หลายๆคนบอกโอ้โห ง่ายไปไหมจบง่ายไปไหม ขับรถชนคนตายนะหมอกระต่ายตายแล้ว นะรับสารภาพรอลงอาญาบางคนบอก นะครับ มันง่ายไปไหมมัน กฎหมายเบาไหม นะก็บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้คุณจะให้เป็นแบบไหน คุณอยากเป็นแบบไหนคุณก็พิมพ์มาสิครับพิมพ์มานะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับ ตรงไปตรงมานะ วันนี้ก็เห็นทนายความพา สิบตำรวจตรีนรวิชญ์แล้วไงเรียกยากเลยไหม นะ พาไปศาลนะครับ สิบตำรวจตรีนรวิชญ์ไปศาลนะครับ ก็คือทนายสนธยาน้อยเจริญก็เพื่อนผมเอง นะรู้จักกันตั้งแต่ ท่านยังเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายอยู่ธนาคารศรีนครคุณสนธยา นะครับนะแกจบธรรมศาสตร์แต่รุ่นน้องผม นะครับ คุณสนธยาก็พา จำเลยไปส่งศาลแล้วก็รับสารภาพ ผู้สื่อข่าวก็หลายคนก็ถามว่าเป็นอาจารย์เป็นทนายความของจำเลยอาจารย์จะสู้คดีไหมโอ้โหจะไปสู้อะไร พยานหลักฐานมันชัดหมดมีทั้งคลิปมีทั้งอะไรต่างๆจะไปสู้อะไรสนธยาเนี่ยเขาก็ทำถูกแล้ว นะต้องขอบคุณสนธยานะเนี่ยเพื่อนผมนะ เขาก็ทำถูกแล้วพาเขารับสารภาพจบ จะไปพูดอะไรนะ ศาลถามจะปฏิเสธหรือรับสารภาพ นะ นะครับเมื่อจำเลยมาปรากฏตัวต่อหน้าศาลศาลก็ถามว่า เนี่ยอ่านฟ้องให้ฟังจำเลยรับสารภาพรับครับจบแค่นี้จบ พิพากษาจำคุก3 ปีรอลงอาญา2 ปีบริการสังคมเท่านั้นเท่านี้จบเรียบร้อยก็นะแค่นี้จบกลับบ้านกลับช่องให้ประกันตัว 50,000 บาทจบ นะครับนี่ก็คือกฎหมายบ้านเรา นะครับใครไม่พอใจก็แล้วแต่นะเพราะผมไม่ใช่เจ้าของประเทศ บางคนบอกกฎหมายเบาแล้วคุณไปบอกเจ้าของประเทศเนี่ยบอกนายกบอกอะไร ผมไม่ใช่เจ้าของประเทศเป็นแค่ทนายความคนหนึ่งแก่ๆเท่าๆ เอาเรื่องจริงมาพูดซึ่งบางครั้งฟังแล้วโอ้ อาจารย์ทำไมพูดแบบนี้ เหมือนคดีฆ่าคนตายคดีพยายามฆ่าผมเคยบอกอะ คดีพยายามฆ่าเนี่ยเวลาเราถูกจับปุ๊บไปโรงพักเร็วนะ กราบตีนผู้เสียหายนะ จ่ายตัง ชดใช้เยียวยาแป๊บเดียวพยานหลักฐานไม่มีแล้ว จากคดีฆ่าคนตายกลายเป็นคดีอะไรป้องกันตัวบ้าง บันดาลโทสะบ้างทำร้ายร่างกายอันนี้คือเรื่องจริงนะบางคนบอกอาจารย์ทำไมอาจารย์พูดเนี่ยแม่งเรื่องจริง คุณมีฆ่าเขาตายไปถึงโรงพักตกลงเอามาเอาคู่กรณีมากราบเท้ากราบตีนจ่ายตังค์เยียวยาชดใช้ค่าเสียหายสักแป๊บเดียวพยานหลักฐานไม่เหลือแล้ว ไม่มีคนมายืนยันว่าผู้ต้องหาเป็นคนยิง แป๊บเดียวมีพยานมายืนยันว่าอ้าวเป็นการป้องกันตัวอ้าวเห็นนะรอดแล้วคือประเทศไทยเนี่ยมันแบบเขาเรียกอะไรตกลงกันง่าย คือประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ เราจะไปโทษทนายโทษตำรวจโทษอัยการโทษศาลไม่ได้นะคือประเทศไทยมันตกลงกันได้ นะบางคนบอกเฮ้ยฆ่าคนตายโทษประหารชีวิตนะคุณรู้ไหมถ้าคุณฆ่าคนตายเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยไปถึงโรงพักไปกราบตรงกราบตีนเยียวยาอะไรแป๊บเดียวพยานหลักฐานเป็นไงหายหมด พยานเห็นตอนยิงก็ไม่มีปืนก็หาไม่เจอ พยานก็กลับคำให้การเพราะอะไรเพราะเงิน อันนี้คือเรื่องจริงนะเวลาผมพูดบางคนบอกโอ้อาจารย์ทำไมพูดอย่างนี้นี่กูพูดเรื่องจริงนะแต่มันสังคมมันดัดจริตก็รับไม่ได้นี่เรื่องจริง มีแต่คดียาเสพติดเนี่ยที่มันวิ่งเต้นกันยาก เพราะอะไรไหมเพราะไม่มีใครเขาอยากยุ่งใครไปยุ่งกับคดียาเสพติดนะส่วนใหญ่ลำบากหมดอนาคต วิ่งเต้นคดียาเสพติดไม่ได้มันร้ายแรงมันเป็นคดีที่เป็นภัยต่อประเทศชาตินะเพราะฉะนั้นนะแต่ถ้าคดีฆ่าคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าตกลงกันได้พยานหลักฐานหายหมด แต่ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงว่า นะ จะให้คุณไปทำหรืออะไรต่างๆนี่ผมเล่าชีวิตจริงไม่ได้ดัดจริตอะนะใครชอบก็ฟังไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ห้ามแล้วเพราะรายการผมไม่ได้เก็บค่าผ่านประตูนะรายการผม รายการไม่ได้เก็บค่าผ่านประตูนี่มันเรื่องจริง นะ เข้าใจนะครับ ไม่ต้องอะไรมากเนี่ยขับรถชนคนตายเนี่ยนะแรกๆก็ดูแล้วเอาประมาทร่วมทั้งสองฝ่ายประมาทต่างคนต่างประมาทแป๊บเดียวเหลือประมาทฝ่ายเดียวแล้วนะ เฮ้ยคุณรับสาภาพไปนะคุณมีประกันนะ รับสาภาพไปคุณมีประกัน นะได้มาผมขอ 10% นะอะไรว่าไปนะ นะ ได้มาเท่าไหร่แบ่งกัน100 บาทเอา10 บาท20 บาท เรื่องแบบนี้มันมีเพื่อนผมอยู่ในวงการประกันเนี่ย ขับรถมา2 คันชนกันทั้งที่ต่างคนต่างประมาทหรือชาวบ้านเรียกประมาทร่วมแต่พอสักพักหนึ่งตกลงกันได้บอกเลยเฮ้ยรถกูไม่มีประกันว่าประกันขาดรถมึงมีประกันมึงช่วยยอมรับไหม ยอมรับว่ามึงประมาทฝ่ายเดียวโอเคเดี๋ยวกูรับสาภาพเจ็บเอ้ามึงได้ไหมล้านหนึ่งกูขอ200,000เรื่องจริงไปถามเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนผมเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทประกันเนี่ยบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเยอะ นะครับ คือสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่เขาเรียกว่าสังคมพริ้ว นะครับ ทำอะไรไม่ติดคุก นะดูคดีคนจีนเนี่ยนะที่ว่าตำรวจเข้าไปค้นบ้านนะที่แถวชลบุรีหรือไง ปัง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 โอ้โหยิงตำรวจใช่ไหม แป๊บเดียวไปไงไปรู้ออกนอกประเทศไปแล้ว นะครับ คดีพ่อค้าน้ำมันเถื่อนภาคใต้นะ เสียโจ้หรืออะไรนะภาคใต้ มีหมายจับ นะตำรวจบางคนบางท่านยังหาหมายจับไม่เจอเลยจนตอนนี้เสียโจ้เนี่ยไปไหนโจ้น้ำมันเถื่อนตอนนี้ไปไหนหนีออกนอกประเทศไปแล้ว คดีบอส ลูกชายเครื่องดื่มชูกำลังมีหมายจงหมายจับก็ หนีออกนอกไปแล้วเรียบร้อย นะอัยการก็สั่งไม่ฟ้องบางข้อหาขาดอายุความอะไร คือประเทศไทยเป็นประเทศที่ตกลงกันได้ นะครับเข้าใจนะ